จากกรณีนักแสดงสาวชื่อดัง มุกวรณิตโดนซาแซงแฟน หรือกลุ่มแฟนคลับที่คอยตามติดศิลปินลุกล้ำความเป็นส่วนตัวและตามเวลาส่วนตัวและติดตามไปยังสถานที่ต่างๆ ที่นอกเหนือจากตารางงานค่ะ โดยสาวมุกได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ระบุว่ามีคนตามมาจริง ๆ ด้วยเฮ้อต้องพูดอีกกี่ครั้ง งานนี้เหล่าแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก และต่อว่ากลุ่มแฟนคลับที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมค่ะ ต่อมาสาวมุกได้รีทวิตข้อความของฟอสอารันนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องค่ายเดียวกันพร้อมข้อความว่าเฉลย วันนี้เตะบอลกันที่สนามสุพัชราไสยนะ สนามใหญ่ๆไปเลย ไม่ต้องตามหานะครับด้านมุกได้มีการโพสต์ข้อความเพิ่มเติมว่า คือการที่เห็นสตอรี่เล็กๆ แล้วเอาไป search สถานที่มันก็เวอร์ไปเปล่า เห็นกันชัดๆว่าเป็นเวลาส่วนตัวพูดแล้วพูดอีก แต่คราวนี้มีถ่ายคลิปไว้ทุกคน เห็นหน้าทุกคน หวังว่าครั้งหน้าจะไม่มีอีกนะคะล่าสุดกลายเป็นประเด็นร้อนจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว เมื่อผู้จัดการศิลปินสังกัดหนึ่งได้โพสต์คลิปที่เผยให้เห็นกลุ่มซาแซงแฟนได้ตามติดศิลปินไปในที่ส่วนตัว โดยระบุข้อความว่าอยากให้น้องไม่ชอบไปกว่านี้เลยนะ และถ้าถามว่าทำไมไม่ดำเนินคดีตามกฎหมาย น้องๆศิลปินที่ถูกตามก็ไม่ได้อยากทำถึงขนาดนั้นค่ะ ทั้งหมดเราพูดคุยกันแล้ว คนเดือดร้อนคือพ่อแม่เขาไม่ใช่แค่ตัวเขาเอง ขอโพสต์คลิปให้เห็นหน้าบ้างนะคะ ถือว่าแลกกันย้ำนอกเวลาคือพื้นที่ส่วนตัวค่ะ ไม่ตามนะคะ